สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปทำเงิน True Money Wallet มาแนะนำนะครับผมเป็นแอปเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับผมเป็นแอปมาใหม่เนาะใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีรายได้เข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับเล่นฟรีถอนเงินได้จริงนะครับแอปนี้ผมถอนเงินมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนวิธีการเล่นเล่นแบบไหนให้ถอนเงินได้นะครับใครสนใจในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้ก็มีแอปทำเงิน True Money Wallet จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือมาแนะนำนะครับผมเป็นแอปเล่นเกมฟรีเนาะเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมได้ทดลองเล่นแล้วก็ถอนเงินแล้วนะมันจ่ายเงินเร็วมากๆใครสนใจในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet ดูคลิปนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็ดูในคลิปด้านซ้ายด้านขวามือก็ได้นะครับผมจะขึ้นรูปแล้วก็ชื่อแอปไว้ให้นะสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยหรือถ้าเราจะกดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเพื่อที่จะเข้าไปหน้าการติดตั้งเลยเนี่ยกดตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้กดแล้วติดตั้งได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดไม่ยากนะแอปนี้เนี่ยก็เป็นแอปใหม่ของช่องนะครับใครที่สนใจก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครไปดูกันเลยโอเคนะครับเมื่อเราเปิดแอปขึ้นมานะครับช่องทางการสมัครเนี่ยจะมีสองช่องทางให้เราเลือกนะครับก็จะมีในส่วนของ Facebook นะแล้วก็ตัว Google นะครับก็ให้เราเลือกช่องทางที่เราสะดวกในการสมัครได้เลยนะทุกคนผมเลือกเป็นช่องทาง Google นะครับหรือว่าอีเมลนั่นเองจากนั้นนะครับก็จะมีการอนุญาตสิทธิ์ในการเข้าใช้งานนะก็ให้เรากดอนุญาตด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นอนุญาตแบบนี้ตามตัวอย่างที่เขาแนะนำเราเนาะแล้วก็กดรับทราบได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับกดอนุญาตการเข้าถึงการใช้งานนะครับกดเปิดตามรูปตัวอย่างที่เขาแนะนำเราเลยนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะครับยินดีด้วยนะครับคุณได้รับห้าร้อยบาทนะครับเป็นในส่วนของตัวแบงค์เขียวเนาะหรือเป็นเงินบาทไทยเนี่ยประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็กดรับได้เลยพอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับภารกิจเฉพาะสำหรับผู้ใช้ใหม่เท่านั้นเนาะมีระยะเวลาจำกัดอยู่ที่หกวันทำการในการเข้าร่วมทำภารกิจนั่นเองนะครับสำหรับมือใหม่ก็ปิดกากบาทตรงนี้ไปก่อนได้เลยนะขั้นตอนต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักในแอปกันก่อนว่าในแอปนี้เนี่ยมันเล่นอย่างไรเมนูแต่ละเมนูเนี่ยคืออะไรใช้งานอย่างไรแล้วก็ทำรายได้เข้า True Money Wallet แบบไหนเนาะสำหรับมือใหม่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับแอปนี้ผมเพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นวันนี้เลยนะครับแล้วก็เล่นแล้วก็ลองถอนเงินดูมันก็จ่ายเงินเร็วมากๆนะครับเล่นไม่ถึงสิบนาทีแล้วสามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เลยนะก็เมนูด้านล่างนะครับก็จะมีเล่น Offer เชิญเพื่อนแล้วก็รางวัลเนาะในส่วนของเมนูเป็นเมนูภาษาไทยใช้งานไม่ยากนะครับมีทั้งหมดสี่เมนูต้องบอกก่อนว่าแอปนี้สมัครฟรีนะทุกคนในส่วนของเมนูเนี่ยไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับแอปนี้เล่นฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในส่วนของเมนูแรกนะครับเล่นนะครับก็จะเป็นเกมต่างๆภารกิจต่างๆให้เราเข้าไป เล่นเกมทำรายได้นั่นเองนะครับสังเกตที่หน้าหลักนะครับตรงนี้จะมีด้านบนนะที่เป็นตัวเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวเนาะแล้วก็มีรูปซองจดหมายมีรูปของขวัญด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี ranking นะครับในส่วนของ ranking เนี่ยเราสามารถติดอันดับทำ ranking เพื่อที่จะรับในส่วนของรางวัลเพิ่มได้ด้วยนะจากการเล่นเกมต่อมานะครับในส่วนของ Lucky Spin นะครับอันนี้ก็เป็นการหมุนอ่าสุ่ม Lucky เนาะตรงนี้เนี่ยจะมีรางวัลให้เราสุ่มนะครับทั้งหมด สามสิบ ครั้งต่อวัน ในการเปิดหนึ่งแผ่นป้ายนะครับจะต้องใช้ตัวเหรียญทองด้านบนตรงนี้ในการสุ่มในการสุ่มจะได้อะไรบ้างนะครับเรามาดูที่วิธีเล่นด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เนาะมันจะมีวิธีเล่นบอกนะแล้วก็กดตรงวิธีเล่นตรงนี้นะครับแตะไพ่ใบใดก็ได้นะครับเพื่อรับเพื่อใช้หนึ่งร้อยคอยในการพลิกเนาะคุณจะได้รับรางวัลตามไพ่ที่พลิกได้นะครับในส่วนของรางวัลตรงนี้มันจะมีทั้งเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวนะครับต่อมา Lucky Spin นะครับในการหมุนวงล้อนะครับการหมุนวงล้อตรงนี้จะหมุนได้ สิบสอง ครั้งต่อวันนะและก็จะมีคะแนนที่เราจะได้รับนะครับเป็นคะแนนเหรียญทองแล้วก็ตัวแบงค์เขียวนี่สำคัญเลยเพราะว่าตัวแบงค์เขียวเนี่ยเราสามารถเอาไปเปิดในการรับเงินเพิ่มได้นั่นเองนะครับก็ขั้นต่ำอยู่ที่ห้าร้อยแบงค์เขียวเนาะสูงสุดที่ หนึ่งหมื่น แบงค์เขียวนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยเหรียญทองสูงสุดที่ หนึ่งพัน เหรียญทองนะต่อมานะครับภารกิจมือใหม่นะครับที่ทางแอปเขาแนะนำนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกหกวันเนาะกดเข้าไปที่ภารกิจเฉพาะผู้ใช้งานใหม่เท่านั้นนะครับตรงนี้นะครับจะมีภารกิจให้เราทำนะครับเราก็ทำตามภารกิจได้เลยซึ่งภารกิจเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นภาษาไทยเนาะว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะได้รับในส่วนของตัวแบงค์เขียวตรงนี้ไปเนาะก็แนะนำให้เรากดตามตรงลูกศรตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมก็ทำจบไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ได้การถอนเงินไปหนึ่งครั้งแล้วด้วยนะต่อมานะครับเป็นซูเปอร์นะครับก็จะมีแอปต่างๆให้เราเลือกดาวน์โหลดในเมนูที่สองเพื่อที่จะรับในส่วนของตัวแบงค์เขียวเพิ่มนั่นเองนะครับในส่วนของภารกิจเกมนะครับเกม Cash War นะครับ Cash War เนาะ Cash War เนี่ยจะเป็นคะแนนเหรียญทองนะครับในการเล่นตัวเกมตรงหน้านี้เนี่ยเราสามารถเข้าเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องของเราเนาะในการเล่นนะครับก็จะมีในส่วนของภารกิจในแต่ละวันด้วยนะก็เข้ามาเล่นตรงนี้ในการรับตัวเหรียญทองเพื่อที่จะเอาไปในการพลิกแผ่นป้ายนะครับผมพลิกไพ่เนาะก็เข้ามาเล่นตรงนี้ได้ไม่ต้องติดตั้งนะสำหรับอันนี้นะครับเมนูที่สองตรงนี้จะเป็นเกมที่เราต้องติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจนั่นเองสำหรับตัวเกมที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยก็ดูที่ด้านบนเลยนะครับมันจะมีตรงนี้เนาะอันนี้เป็นเกมที่ผมติดตั้งไปนะแล้วก็กดเริ่มเกมเพื่อที่จะทำภารกิจให้ครบตามระดับเลเวลที่เขากำหนดได้เลยอันนี้คือการเล่นเกมนะครับซึ่งการเล่นเกมตัวนี้เพื่อนๆสามารถเล่นได้เลยนะต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สองนะครับอ่าเมนูที่สามเนาะเมนูที่สองเป็นการดาวน์โหลดเกมไปแล้วเนาะเมนูที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปแบบการเชิญเพื่อนหนึ่งคนรับรายได้สูงถึง ยี่สิบ ยู เอส ดี นะครับหรือว่าดอลลาร์นั่นเองด้านบนนะครับจะมีกติกานะครับในการรับรางวัลของการเชิญเพื่อนเนาะรายละเอียดกิจกรรมเชิญเพื่อนเล่าเข้าร่วมแอปเพื่อรับคูปองเนาะก็จะมีวิธีการเชิญเพื่อนตามนี้นะครับกฎกติกาในการรับรางวัลนะครับก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ให้เข้าใจก่อนการทำการเชิญเพื่อนเนาะทุกคนมีสิทธิ์ในการทำการเชิญเพื่อนทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆสามารถนำไปเชิญได้ข้อควรระวังนะครับเชิญเพื่อนแต่ละคนเนี่ยเชิญได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับการเชิญซ้ำจากอุปกรณ์บัญชี ไอ พี เดียวกันเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับห้ามนะครับในส่วนของการใช้อีมู นะครับ Emulator เนาะแล้วก็โปรแกรมโกงบัญชีปลอมพฤติกรรมผิดกฎนะครับอันนี้ก็ไม่แนะนำเนาะให้เราใช้การใช้งานฟรีนะครับอย่าไปโกงแอปเนาะถ้าเราไปทำการปั๊มหรือว่าโกงเนี่ยมันก็จะผิดกฎแล้วก็จะไม่ได้เงินนั่นเองนะครับอันนี้กดเชิญตรงนี้นะแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับทุกช่องทางนะก็ตามนี้เลยนะครับต่อมานะครับเมนูที่สี่นะครับก็จะเป็นในส่วนของรางวัลนะครับด้านบนตรงนี้ผมมียอดคงเหลืออยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม สตางค์นะครับก็สามารถกดถอนเงินตรงนี้ได้นะเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการถอนนะครับว่าถอนเท่าไหร่นะครับถึงจะถอนได้เนาะอ่าเมื่อเราเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยมันก็จะขึ้นยอดนะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบสามบาทจุดเก้าศูนย์ สตางค์นะครับสำหรับมือใหม่ที่เล่นครั้งแรกเลยพอเราทำการเล่นไปเรื่อยๆนะครับมันจะมียอดเงินให้เราถอนอยู่ที่สามบาทนะครับผมสามบาททดลองถอนครั้งแรกเนาะก็ถอนไปแล้วนั่นเองการแลกเปลี่ยนนะครับอ่ะตรงนี้เห็นไหมจะมี หกจุดสองแปด บาทไทยนะครับเป็นเงินบาทไทยเนาะมี ศูนย์ทับห้า นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นภารกิจที่เราทำนะครับอันนี้ผมทำผ่านปลดล็อกไปแล้วเนาะหนึ่ง สอง สามนะครับปลดล็อกไปทั้งหมดสามรอบนะอ่ะวิธีการปลดล็อกภารกิจนะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับถูกปลดล็อกเนาะแล้วเราก็มาดูภารกิจนะครับว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรนะครับพอเราทำภารกิจเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกยอดเงินตรงนี้โดยการใช้ตัวแบงค์เขียวกดหนึ่งครั้งจะต้องใช้แบงค์เขียวสองร้อยนะครับเพื่อที่จะรับเงินครั้งละหกบาทนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเติมเกมนะครับ Mobile Legends เนาะอันนี้ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเกม Free Fire นะครับมันจะต้องใช้แบงค์เขียวเนี่ย ห้าพัน นะครับแบงค์เขียวถึงจะทำการเติมได้นะไม่แน่ใจว่ามันเปิดเติมหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะต่อมานะครับมันเช็คที่ประวัติการถอนเงินก่อนนะครับที่ผมถอนไปเนาะอันนี้คือรายละเอียดการถอนเงินของผมที่ผมทดลองถอนไปเนาะ withdraw นะครับสามบาทตรงนี้นะครับนี่ครับข้อมูลการถอนเงินประเภทสามบาทช่องทาง True Money Wallet สถานะสำเร็จคำสั่งซื้อตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการถอนเงินกันสำหรับการถอนเงินนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะทุกคนผมได้ทำการแคปรูปการถอนไว้เนาะว่าการถอนเงินเนี่ยมันจะถอนแบบไหนแล้วก็ยอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้าหรือเปล่าอันนี้เป็นการทดลองถอนครั้งแรกของผมก็เลยแคปรูปไว้เนาะเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับปลดล็อกยอดเงินนะครับทำยอดได้ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสามสี่ บาทเนี่ยมันก็จะปลดล็อกนะครับในส่วนของยอดเงิน สามจุดหนึ่งสี่ บาทขึ้นมาเนาะจากเดิมที่เราเข้าไปดูเนี่ยมันจะขึ้น สามหนึ่งสามจุดเก้าศูนย์ บาทเป็นครั้งแรกนะครับพอเราสะสมยอดไปครบ เจ็ดสิบห้าบาทจุดสามสี่ สตางค์เนี่ยมันก็จะขึ้นช่องทางยอดเงินขึ้นมา สามจุดหนึ่งสี่ บาทไทยเนาะเราก็สามารถเลือกรายการนี้ก่อนได้เลยแล้วก็เลือกเป็น True Money Wallet กดถอนเงินนะจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เรานะครับกรอกเบอร์ True Money Wallet นะครับแนะนำให้เราใส่ทั้งหมดตัวไปเลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เบอร์ของเพื่อนๆได้เลยเนาะเป็น True Money Wallet นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับให้เราใส่เป็นภาษาไทยนะชื่อไม่ต้องมีคำนำหน้านะครับเป็นชื่อนามสกุลพิมพ์ลงไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะถามเราอีกรอบหนึ่งนะครับในส่วนของยอดเงินที่เราถอนเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าดอลลาร์นะ ก็จะประมาณ สาม บาทนั่นเองนะครับอ่ะก็ตรงนี้จะมีจำนวนเงินที่กรอกเกินที่ใช้ได้นะครับ ก็ให้กดกรอบสีดำเนาะด้านล่างเลยนะครับ กรอบสีดำนะ จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้สำหรับการถอนเงินนะครับ ก็กรอกไปเรียบร้อยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ในส่วนของ True Money Wallet การถอนเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่คาดการณ์ว่าจะเข้าบัญชี สามถึงห้า วันทำการเนาะ แล้วก็กดดูสิทธิพิเศษได้นะครับ หรือว่ากากบาทปิดไปได้เลยนะครับ ผมก็มาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ รอดำเนินการนะครับ ถอนไปตอนเที่ยง สิบห้า นาทีนะ ตรงนี้เที่ยง สิบห้า นาทีนะครับตรงนี้เลยเห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดเงินที่เด้งเข้ามานะครับนะครับสามบาทเห็นไหมสามบาทนะครับ เวลาตามนี้นะทุกคนเที่ยง สิบห้า ที่ถอนไปนะครับ เป็นเที่ยง สิบหก นะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะนี่ครับ ถอนไปก็ได้เงินจริงแน่นอนนะครับ แอปนี้แอปใหม่จ่ายเงินเร็วมากๆนะครับ มีทดลองถอนด้วย สาม บาทนะครับ เล่นเองถอนเองได้เลย ไม่ถอนไม่เชิญเพื่อนก็ถอนได้นะ ก็สรุปนะครับ แอปนี้แอปใหม่ถอนเงินได้จริงนะ ทุกคนใครที่อยากจะลองเล่นเกมทำรายได้เนี่ย ก็ลองไปติดตั้งเล่นดูได้บนมือถือ Android เท่านั้น ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ